จุดจุดเกิดจุดเกิดเหตุจุดทางโค้งนะครับ
เขาจะเอากันใหม่ได้เนี่ย
ฮะ
เขาจะเอากันใหม่บ่
เพิ่นมาบ่
บ่สภาพเราเราจะเอากันใหม่อยู่
เออ
โอ้ยมันพ่อถึงมาได้เนี่ย
นี่ครับ
แล้วผมไม่ยังสูญเสียเลย
รถขูดตรงนี้ครับผม นี่ประมาณตีห้านะครับประมาณตีห้า
เราไม่ยังต้องเสียแล้ว
ตรง
มันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้คือรถคู่กรณีนะครับ คือมันเป็นทางโค้งตีวนมานะครับ เป็นทางโค้งกลับรถนะครับรถบัสมันก็ต้องตีโค้งใหญ่แล้วแต่ว่ารถคู่กรณีนะครับขับเบียดเข้ามานะครับเบียดเข้ามาฝั่ง ฝั่งขวาซึ่งซึ่งซึ่งรถรถรถของพวกเองนะครับบ่ บ่ได้บ่ได้อ่า บ่ได้จอดนะครับรถรถวิ่งตลอดนะครับผม รถวิ่งตลอดนะครับ รอยรอยรอยแผลแผลคือสติกเกอร์ขูดนะครับสติกเกอร์ขูด
อะไร รถเอาประกันต้องกันมาคุยกันเมื่อไร เชื่อผมนี่ ต้องคุยให้มันจบว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูกไปเรียกประกันมาถือ
แม่นฟังฟังเพิ่นว่าแล้วบ่จบ
แต่ว่าแต่ว่ารถปาโก้อะมันจะเลี้ยว ปาโก้จะเลี้ยว รถคันนี้รถปาโก้ถึงว่ารถเข้าเล่นไงบ่
แม่นเล่นไง
เขาจะเลี้ยวอีกที
แม่นตอนนี้
เพิ่นน่าจะแล่นตรงมากกับถึงบนรถนี่
เพิ่นอาจจะบ่เห็นเพิ่นอาจจะบ่เห็นไอ้ ไฟเลี้ยวอยู่บ่ ไฟเลี้ยวรถเท่ากับใหญ่เติบอยู่แล้วพ่อ
แม่นอยู่คนบ่เป็นหยังแต่ว่า คือ อันรถพอได้เนี่ยสติกเกอร์นี่แพงแพงเนี่ย
สติกเกอร์นะครับนี่
สติกเกอร์แพงแพงเนี่ยสติกเกอร์
สติกเกอร์นี่ กว่าจะทำเป็นสติกเกอร์ได้เนาะพ่อเนาะ
สี่หมื่นกว่าห้าหมื่นแค่แค่รูปบอสโจนี่ก็แพงเนี่ย
แม่นครับกว่าจะเป็นสติกเกอร์ได้
สติกเกอร์มันแพงเรื่องเรื่องอ่ะ แต่ว่าหูอยู่เข้าใจอยู่ว่าปาโกจะเลี้ยวเห็นบ่
แม่นครับ
พอจะเลี้ยวแล้วมันต้องรถอ่ะรถบัสอ่ะต้องอยู่เลนสอง
แม่นแม่นครับมัน
พอมันจะเลี้ยวได้
มันจะสิเลี้ยวบิดเนาะ
แม่นตอนนี้พ่อยังโยกนะ
เออ
แต่ว่าพ่อเดี๋ยวนี้ค่อยๆเลี้ยว
ครับผม
รถพ่อค่อยๆบ่บ่บ่เฝ้า
แต่ว่าปาโกมันอาจจะแบบว่า
ไหลตาม
ไหลตามแล้วรถคันนั้นอาจจะไหลตามรถคันข้างหน้าคือกัน
เพราะว่าเพราะว่ารถเลี้ยวไม่ได้สิปึ๊บ
บ่แม่นมันมันมันมีรถตู้ห้างคันหนึ่งแล่นน้ำกลนมาเกก
อ่า
แล่นมาได้โอ้โดนเลยเด้ พุ่งว่ารถผู้ใด เออเราสงสัยเราอยู่อยู่ท้ายรถตู้ตู้ห้างอะนะ
ครับ
ตู้เก่าๆอะ
รถคันนี้เวลารถบัสเลี้ยวนี่มันต้องใส่เลนสองเลนสามเด้
นั่นสิเลี้ยวบิด
จะเลี้ยวเลยบ่ได้ มันต้องมันต้องมีต้องมีเลน เราอาจบ่เบิ่งหรือว่าจังไดก็บ่รู้อันนี้เราไม่รู้
เราบอกว่ารถบัสมันต้องตีวงไง
ไฟแต่
ไฟไฟเลี้ยวเขาตีอยู่บ่พ่อ
โอ้ยกับหมากมากเนาะ
ไฟเลี้ยวก็มีครบนะครับ
มีพวก
คือคือคือบางคนเขาอาจจะบ่เข้าใจในเรื่องคำว่ารถใหญ่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืมบางคนเนาะเขาอาจจะไม่เข้าใจคำว่ารถใหญ่มันต้องเลี้ยวมันต้องตีวงเนาะ บางที่นี่เพิ่นอาจจะแทรกแทรกเข้ามานะ
แหมแทรกคู่หน่อยๆนึงสิแทรกเข้ามาหนึ่งว่าเดียวอ่ะสิแทรกเข้ามาน่ะ
เออ เพิ่นอาจจะแทรกเข้ามา
เอารถหน่อย
เออว่าเดียว
ว่าแจกแจก
คือคือจังซี่ล่ะสไตล์สไตล์คนขับรถในในนี่มันก็สไตล์
ครับ
ว่าไง
สไตล์จังซี่
เฮ้ยแกเปิดประกันด้วยแก
เออประกันแล้ว
ประกันทั้งไหนล่ะ
ประกัน ฮะ
ประกันทั้งไหนทั้งนี้หรือทั้งนู้น
อ่ะเขาเขามีประกันไหมเขาเอินประกันเขาอะ
อ่าก็จะก็ใช่ไงก็เรียกกัน
เขาประกันยังสันหนึ่ง
โอ้โหแล้วสภาพในบริษัทหนึ่ง เจ้าข้างในบ่
จะแล้ว กับบ่แดงกันแล้ว
ไป
สันหนึ่งเขาว่ายังไง
มันต้อง
เขาบอกสภาพมันรู้สันหนึ่ง
ฮะ
เขาบอกสภาพรถพร้อมสันหนึ่งเขาเจ็ดให้
โอ้ย
เออ
เออ
มันต้องรถออกมาจากศูนย์เลยนะนั่นน่ะ
แม่ต้องว่ามามือหนึ่งเขาเรียก
อ่า เรา
รถแกกล้องออกมาเขาจะ
เรากสิมือหนึ่งอยู่
ชั้นสามก็ยังกินง่ายอยู่เลย
เราเราไปประกันมาเลยนะ
บอกบอกบอกพี่บอกเพิ่นเลย
เออ เรายืนตรงนั้นแหละ เรายืนแจงสูบยาเมื่อช่วงหมดแหละเรากำลังดึงยาอยู่
ก็คือเป็น น้ำยังก็เป็น
น้ำแล้วเนี่ยน้ำไอ้อันนี้ก็มีงานขนาดนี้นะว่า
เข้าใจอยู่เลยว่าเวลารถเดียวพ่อ รถเดียว ตีพวกเด้รถเดียว เนี่ย เดี๋ยวทุกทีหาอะไรเนี่ย
แล้วไม่ใส่ที่ ได้
เออมาแล้ว
ว่าอีก ก็สติ๊กเกอร์แพงแพงเลยสติ๊กเกอร์บอสเลย
ตั้งแต่สติกเกอร์สี่หมื่นน่ะ ประมาณ แต่สติกเกอร์ สติกเกอร์แล้วก็เป็นสองรูปพร้อมครับสติกเกอร์นี่หลายหมื่นอยู่ครับบ่ต่ำอย่างต่ำเลยหลายหมื่นอยู่
คนปลอดภัยดีกับบ่มีหยังเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าคนปลอดภัยดีก็ไม่เป็นไรครับผม
ปลอดภัยดีรถรถรถคันนั้นก็บ่เป็นหยังคันนี้ก็บ่เป็นหยังแค่
เด็กๆบนรถปลอดภัยนะครับ แม่นครับคันนี้ก็บ่เป็นหยัง
เหล็กกับเหล็กสีกันนั่นคือ
ครับ
ดีแล้วที่คนไม่เป็นเกิดอุบัติเหตุ
แม่นครับผมตาเพิ่นก็บ่เป็นหยัง
ดีแล้วคนบ่เป็นหยังอยู่แต่ว่าอธิบายที่เครียดด้วยครับสติ๊กเกอร์นี่แพงแพงเลยสติ๊กเกอร์ตัวนี้
นี่ก็บ่เป็นหยังนะครับผม แม่นครับ นี่พี่น้องนี่รูปพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งนี่รูปพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งนี่คือสี่คันนี่เฮ็ดนี่เบิดหลายบาทอยู่ครับผมสติกเกอร์ดีที่เป็นสติกเกอร์ช่วงล่างนะครับเป็นสติกเกอร์ช่วงล่างนะครับ
มันมีรถตู้คันหนึ่งแล้วน้ำกรดเพื่อนอ่ะ
เล่นเล่นของภาคกลางเลย
อ๋อบ่นี่
โยกเอา
บ่นี่นะคอย
แทรกกับมึงแทรกรถกูมอไซค์น่ะ
คอยเคยมาอยู่มันต้องเขาเรียนสองอยู่แล้วแต่แตะกอนน่ะมันบ่ทันได้เปิดที่ตอนบ่นี่มันบ่มีไฟแดงไงแตะกอนแล้วมันปิดแดงบ่เนี่ยมันเลี้ยวเขาบ่ได้เลย
อ่า
บางทีมันเขามันเลี้ยวเข้ามาได้อยู่กันแน่มึงเอ้าพวกนี้คือบ่เลี้ยวนี่ บ่บ่บ่มัน
รถเต็มเลยนะบ่ได้ได้มึงไง
อย่าอย่าอย่าเห็ดอย่าเห็ด
เอาไฟแดงมีแต่ใดวัน
ไฟเหลียวมันไฟแดงไม่ใช่เหลียวเขาเนี่ย
มันมีแต่ไหนติพออาทิตย์
มีแต่ใดแต่เนาะ
แม่นบ่เฮามาตะกี้เฮาก็ไปยูเทิร์นพุ่นเด้
มี มีเห็นอยู่
เฮาก็ไปยูเทิร์นพุ่นเด้
โอ้ยตอนนั้นที่ที่ป้ามาจอดอยู่ในเห็นบ่ที่ว่า
เออก็ไปยืดเส้นหมดแล้วมันนี่กัน
เออ
รถบัสไปจอดที่พูดรถพัดลมน่ะ
แม่นไปจอดอยู่ในพุ่นประคอขับน่ะประคอไปถอยไปของสายไฟก็ขาดน่ะนะ
เออ เออนั่นแหละ
เออ
ดีละมาแล้ว
สายไฟอยู่ไหนตะกี้มีสายไฟบ่
มีสายไฟอยู่หลังพุ่นเลย
ไปข้างในต้องขอตามแล้วเขาต้องจอดข้างในนะรถบัสอ่ะ
ครับผมรายงานนะครับจากแอดมินนะครับผมจากแอดมิน
ได้หลังคาเต็มเลย
รายงานจากแอดมินครับผมแต่ว่าไปมองจุดเกิดเหตุพ่ท่านนะครับเพราะว่ามาถึงหน้างานก็ประมาณตีห้าแล้วนะครับผมตัวนี้นี่มีปัญหาแค่สติกเกอร์นะครับแต่ตอนนี้เพิ่นฝ่ายคู่กรณีเพิ่นนะครับเรียกร้องมานะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังสิเอิ้นประกันเคลียร์ประกันนะครับแต่ว่าต้องมารอติดตามว่าสิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง
นี่
เชื่อว่า